โอ้โหไม่รู้เรียกตัวอะไรดีเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ยตัวผสมพันธุ์แน่เลยอ่ะ
นี่เขาคล้ายๆมังกรนะขาเขาอะ
อ่า
แต่หน้าไม่ใช่นะ ดูอินทรีตัวนี้ใหญ่มากโอ้สามร้อย
ตัวไหนตัวไหน
นี่นี่ตัวใหญ่เลยครับ
ใช่ตัวเนี้ยใหญ่
สามร้อยบาท
อ่า
Bm and Porsche สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่
ไอคอนสยาม
อ่าวันนี้เรามาอยู่กันที่ห้างไอคอนสยามนะครับ แล้ววันนี้เรามีงานอะไรกันครับ
เล่นว่าว
อ่าวันนี้เขามีงานว่าวนะครับ นี่ iconsiam summer kite นะครับ นี่วันนี้ได้พาพี่เบมกับน้องบาเช่นะ มาดูเขาเล่นว่าวกันนะครับ โอ้หลายตัวเลย อันนี้ปีที่แล้วเราก็เคยมาแล้วนะ อ่า และว่าวของเราพังไปหมดแล้วนะ <laughs> เล่นจนพังหมดแล้ว นี่เดี๋ยวเราต้องไปซื้อด้านนู้น มีหลายอย่างเลยนี่ ร้านค้ามาขายว่าวนะครับ อ่า เดี๋ยวเราพาพี่เบมกับน้องบาเช่ไปเลือกดูก่อนว่าจะเอาว่าวแบบไหน ไปไปดูกันเลยครับ นี่เอาแบบไหนครับ นี่มีแบบเครื่องบินเจ็ตทหารด้วยนะ
นี่หางยาว
โอ้โห นี่ตัวอะไรครับ เหมือนนกฮูกเลยอ่ะ
นี่ใช่นกฮูกเหรอ
เหมือนสัตว์ประหลาดเลยดูเขี้ยวเขาน่ากลัวมาก ดูหางยาวมากเลยครับเนี่ย
ทั้งเขาเปล่าบ้าดูดิ
ค้างคาวเหรอ
ดูหน้าตาดิ
หางหางยาวมาก
อะไร มังกรโอ้โหโถยมันเป็นค้างคาวไม่ได้
นี่ด้านในก็มีพวกรูปอุลตร้าแมน แล้วก็พวกนกอินทรีนกเหยี่ยวเฮ้ยนี่มันค้างคาวอยู่นู่น เนี่ยค้างคาว นี่นี่ดูอินทรีตัวนี้ใหญ่มากโอ้สามร้อย
ตัวไหนตัวไหน
นี่นี่ตัวใหญ่เลยครับ
ใช่ตัวเนี้ยใหญ่
สามร้อยบาท นี่มีหลายลายเลย มีผีเสื้อด้วยนะ มีรูปผีเสื้อด้วย โอ้ผีเสื้อสวยดี ตกลงพี่เบมเอาตัวนี้เหรอ
ใช่
โอ้โหไม่รู้เรียกตัวอะไรดีเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ยตัวผสมพันธุ์แน่เลยอ่ะ
นี่เขาคล้ายๆมังกรนะขาเขาอะ
อ่า
แต่หน้าไม่ใช่นะ หน้าแบบดูแบบ น่ากลัวน่ากลัว โอเค พี่เบมเอาตัวนี้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้คิดดูก่อน
เฮ้ยแต่ป๊าป๊าว่ามันเท่ดีแหละ มันไม่รู้ดูตัวอะไรดี ดูน่ากลัวดิ
มันมันเล็กๆอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องปอเช่ไปเลือกว่าจะเอาอะไรครับปอเช่ตกลงเอานกเหรอครับ เอานกตัวไหนมีสีเทากับสีฟ้า อ๋อสีฟ้านะนี่เอาตัวใหญ่เลย ไม่รู้ปอเช่จะดึงไหวเปล่านะ เดี๋ยวป๊าต้องไปช่วยดึงเลย
มันใหญ่กว่าปอร์เช่อีกนะ
ใช่ตัวใหญ่มาก
ใหญ่กว่าปอร์เช่อีก
เนี่ยเทียบขนาดดู
โดนตัวตัวนกอะดึงขึ้นไปหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวป๊าไปช่วยดึง นี่เราได้ว่าวมาแล้วนะครับ นี่น้องบอเช่นกตัวใหญ่มาก
ดูของปอร์เช่ดิใหญ่มาก
มันเลอะเลยครับ
ใหญ่กว่าปอร์เช่อีก
อ่า นี่พี่เบมได้ตัว ตัวอะไรไม่รู้นะ
มังกร
<laughs> มังกรใช่ไหม
ใช่มังกรแปลกๆอ่ะ
อันนี้มันเป็นผ้าล่มนะครับ มันจะไม่ขาดนะ ถ้าเป็นกระดาษมันจะเล่นยาก มันจะขาดด้วย นี่เป็นผ้าล่มหมดเลย
ใช่
นี่น้องเบลลี่ก็ได้ตัวเล็กมา
ใช่เบลลี่ตัวเล็กไงก็ได้ตัวน้อยๆ
อ่า ไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูครับ ไม่รู้จะเล่นขึ้นเปล่านะ ลมน้อย ไปเดี๋ยวเราเอาไปเล่นกันดู นี่ให้พี่เบมวิ่งมาแล้วครับ ขึ้นว่าวขึ้นว่าว ต้องผ่อนเชือกด้วยผ่อนเชือกด้วย
ว้าว สูงมาก นี่ จะสูงเหมือนครูตั้นแล้วนะเนี่ย
นี่เดี๋ยวให้พี่เบมดึงไปก่อนนะป๊าป๊าทำขึ้นไปนู่นแล้ว นู่นตัวที่มีหางนะครับนี่นี่ตัวนี้ แต่ลมมันจะไม่ค่อยแรงนะต้องคอยช่วยดึงไว้ อ่าดึงไว้ครับพี่เบม ขึ้นไปสูงอยู่เหมือนกันนะน่ะ มังกรมังกรมังกรบินทะยานฟ้าแล้ว นี่ของปอเช่เดี๋ยวต้องรอก่อนรอลมแรงๆ อ๋อ บินมาเลย
พี่บีเอ็มมังกรหนูเป็นไรอ่ะ ตกน้ำครับ อ๋อมังกรอยากว่ายน้ำใช่มังกรอยากอาบน้ำมังกรแบบหนาวหนาวแล้วก็อยากอาบน้ำอุ่น อ๋อเหรอคะเป็นไงสบายตัว สู้ไหม โอเค เปียกเลย เนี่ย ลงน้ำพุ ไม่น่าเลย
นี่เดี๋ยวให้พี่เบมเล่นตัวของน้องปอเช่ก่อนนะตะกี้มังกรพี่เบมเล่นตกน้ำไปเลย มาแล้วมาแล้ว โอ้ขึ้นบ้าขึ้นบ้า ลมไม่ค่อยมีนะนี่ตัวใหญ่ด้วย ขึ้นไหมเนี่ย คลายเชือกด้วยครับคลายเชือกให้เขาขึ้นไป คลายเชือกคลายเชือก โอ้ยล่วงล่วงล่วง <laughs> โอ้ยเดี๋ยวพันเดี๋ยวพันเดี๋ยวพันโอ้ไปเก็บก่อนไปเก็บก่อน ไม่มีลมเลย นี่เดี๋ยวให้น้องๆไปวิ่งเล่นกันก็พอนะ ลมมันไม่มีแล้วครับ ยิ่งนกปอเช่ยิ่งขึ้นยากแหลมตัวใหญ่ ของพี่เบมก็ไม่ขึ้นแล้วลมไม่มีเลยเนี่ยไม่มีใครขึ้นเลย ตอนเย็นยังมีลมกว่านี้ไม่มีลมแล้วครับ โอ้นี่นี่ปอเช่บิน เดี๋ยวต้องเอาไว้ไปเล่นที่ทะเลอ่ะลมน่าจะแรงน่าจะบินดีกว่าครับ โอ้ นกตัวใหญ่มาก
นี่นะครับเป็นการโซเวียต
นี่ ว่าวของน้องปอเช่ขึ้นแล้วนะ
ไว้ใช้เป็นสนามในการแข่งขัน
เห็นไหมคะ
ศึกชิงเจ้าเวหาจุฬาปักเป้ารอบ final นะครับผมขอบพระคุณมากครับ
นี่บินเดี่ยวเลยค่ะ นกบักนกของปอเช่ตัวนี้ กำลังใจเยอะแยะดู เห็นไหมคะของป๊าป๊า โอ้โห สูงมาก พ่อลูกช่วยกัน ไหน ไหนอยู่ไหนคะ ของน้องอยู่ไหนนู่น บินไปอย่างฮิลตันเลยค่ะ น้องตั้งใจมากเลยค่ะ คือน้องปอเช่ดิโอ้ยตายพยายาม อยากเล่นไง เด็กน้อยเอ้ย เก่งมาก
นี่ตอนนี้ป๊าป๊าทำ นกอินทรีของน้องเบลลี่ขึ้นแล้วไม่ใช่น้องเบลลี่น้องบอเช่ ขึ้นสูงมาก
ของป๊าป๊าสูงที่สุดเลย
ไว้ครับ นี่พอตัวปอร์เช่ขึ้นมาข้างบนแล้วดูตัวเล็กเลยนะ ตอนแรกอยู่ข้างล่างดูตัวใหญ่ๆ นี่เล่นจนท้องฟ้ามืดเลยครับ
ใช่
มองเห็นเปล่าไม่รู้
นู่นไง มา
นี่ให้พี่เบมมาเล่นของน้องปอร์เช่บ้าง
เกินหกโมงเย็นก็ต้องเลิกแล้วเพราะตาไม่
ตัวพี่เบมนี่เปียกเลย
หูตามาก็เฝ้า
ดึงไว้ดึงไว้
ก็
เดี๋ยวเล่นอีกแป๊บหนึ่งพอแล้วเนาะ ดึกแล้วเนี่ยฟ้ามืดหมดแล้ว
ตุลา
อ่านี่วันนี้เราก็เล่นกันเสร็จแล้วเนาะ เล่นกันนานสักพักอยู่นะ เล่นจนฟ้ามืดเลยครับ อ่าถ้าใครอยากมาเล่นว่าวอย่างนี้ก็นี่นะครับ งานเขามีถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเลยนะครับ นี่ อ่า เดี๋ยววันนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง บี เอ็ม and Porsche นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย